Family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. You are my symphony. By your side, we are unity.
Hands up everybody for Tony Seven Remix.
การหารในวันนี้นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้เนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ยจะให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ แล้วก็วางแผนแก้โจทย์ปัญหาการหารได้ ข้อที่สอง ให้นักเรียนแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการหารได้นะคะ แล้วก็หาคำตอบพร้อมทั้งตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ โจทย์ปัญหาการหารนะคะ จากที่เราได้เรียนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวก การลบนะคะ หรือว่าการคูณ อ่ะ เขาก็จะมีขั้นตอนที่เหมือนเหมือนกันนะคะ ในส่วนของโจทย์ปัญหาการหารก็เช่นเดียวกัน เขาจะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน อ่ะ มาดูกันในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ในขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ทราบว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ แล้วก็โจทย์ถามอะไร ต่อไปในข้อที่สองนะคะ จะเป็นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ในขั้นนี้นะคะ นักเรียนจะต้องวาดแผนภาพนะคะ บาร์โมเดล พอวาดแผนภาพออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้ ในขั้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงวิธีทำนะคะ ตามลำดับขั้นตอนนะคะ แล้วก็หาคำตอบออกมา ขั้นที่สี่ก็จะเป็นการตรวจคำตอบนะคะ หรือว่าเป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ในส่วนของโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามาดูคำสำคัญที่หมายถึงการหารกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นคำที่เราจะได้เจอในโจทย์ปัญหาการหารบ่อยๆนะคะ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าแบ่ง คำว่าแจก หรือ จัดเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคำที่เราจะได้เจอบ่อยๆนะคะ ในโจทย์ปัญหาการหาร อ่ะ ซึ่งบางทีนะคะ บางโจทย์เนี่ยก็อาจจะไม่มีคำเหล่านี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ ในข้อที่หนึ่งกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง พ่อค้าผลไม้ซื้อสับปะรดราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท จ่ายเงินไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท พ่อค้าผลไม้ซื้อสับปะรดได้กี่กิโลกรัม อ่ะ ในขั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ในส่วนนี้ เราจะต้องทราบว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ อ่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง อะไรคะ พ่อค้าผลไม้ซื้อสับปะรดราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ พ่อค้าคนนี้จ่ายเงินไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ในข้อนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าพ่อค้าผลไม้ซื้อสับปะรดได้กี่กิโลกรัม อ่ะ อันนี้ก็ในส่วนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ก็จะมีสองส่วนที่นักเรียนจะต้องทราบ ต่อไปนะคะ ในขั้นที่สอง ก็จะเป็นการ วางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราก็จะทำการวาดแผนภาพนะคะ บาร์โมเดล อ่ะ ในภาพแรกนะคะ แท่งแรกเนี่ยก็จะแสดง แสดงอะไรคะ แสดง จำนวนนะคะ สับปะรด หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งเราทราบแล้วว่าสับปะรด หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย ยี่สิบห้า บาท อ่ะ แต่ทีนี้พ่อค้าเนี่ยจ่ายเงินไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ แปลว่า จะได้หลายกิโลกรัมเลยนะคะ แต่เราไม่ทราบว่าพ่อค้าเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม ฉะนั้นในภาพสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นจำนวนที่เรายังไม่ทราบนะคะว่า พ่อค้าเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม แต่เราทราบว่าพ่อค้าเนี่ยจ่ายไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ อ่ะทีนี้เราจะหาคำตอบยังไงนะคะ จากแผนภาพนี้ ครูจะเปรียบเทียบภาพนี้กับการแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นการแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะคะ จำนวนของ ยี่สิบห้า เนี่ย ครูจะเปรียบให้เป็นจำนวนสมาชิกนะคะ ส่วนจำนวนกลุ่มเนี่ย ครูจะเปรียบเทียบอันนี้ค่ะ ก็คือ จำนวนของกิโลกรัมนะคะ ครูจะเปรียบเทียบให้เป็นจำนวนกลุ่มนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะหานะคะในโจทย์ข้อนี้ก็คือจำนวนกลุ่ม เพราะเราทราบแล้วว่าจำนวนสมาชิกเนี่ยคือ ยี่สิบห้า นะคะ ส่วนจำนวนกลุ่มเนี่ยเรายังไม่ทราบนะคะ เราจะทำการหาจำนวนกลุ่มนะคะ ซึ่งครูเปรียบให้เป็นจำนวนของกิโลกรัมที่พ่อค้าได้รับนะคะ ดังนั้นในข้อนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไง เราจะเอาจำนวนทั้งหมดนะคะ ก็คือจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ หารด้วยจำนวนสมาชิกนะคะ ก็คือราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าในข้อนี้เนี่ยก็จะไม่มีคำที่ครูให้ดูในหน้าเมื่อสักครู่นี้เนาะ แต่เราก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะว่าตรงไหนนะคะ เปรียบเทียบกับอะไร ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการแสดงวิธีทำนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้เลยนะคะ อ่าในขั้นแรกนะคะ เราจะเขียนตามประโยคสัญลักษณ์เลยนะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเป็นจำนวนเงินที่พ่อค้าจ่ายไปใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนไปก่อนเลยนะคะว่าพ่อค้าจ่ายเงินซื้อสับปะรด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เป็นจำนวนที่พ่อค้านะคะ ซื้อสับปะรดในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท อ่ะ เมื่อได้สองบรรทัดนี้เสร็จแล้วนะคะ ตามประโยคสัญลักษณ์นี้เลย เราจะนำไปหารกันนะคะ เมื่อหารกันเนี่ยจะได้คำตอบก็คืออะไรคะ พ่อค้าผลไม้ซื้อสับปะรดได้กี่กิโลกรัมใช่ไหมคะ อ่ะ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็จะไปคิดหาคำตอบกันนะคะ ครูจะใช้วิธีการหารยาวนะคะ อ่ะ มาเริ่มหารเราก็จะดูกันในสามหลักแรกเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ยี่สิบห้า คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ อ่ะ ก็จะใช้วิธีการประมาณเอาเนาะ ก็ลองเป็น ยี่สิบห้า คูณกับ หก นะคะ หกคูณห้าได้ สามสิบ ใส่ศูนย์ลดสาม หกคูณสองได้ สิบสอง บวกสามเป็น สิบห้า นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเรานำเป็น ยี่สิบห้า คูณเจ็ด เนี่ย มันจะเกินนะคะ มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะ เราก็จะไม่ใช้ เราจะใช้เป็น ยี่สิบห้า คูณหก นะคะ ใส่หกด้านบนให้ตรงกับเลขสอง ก็ด้านล่างใส่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเราก็ลบกันนะคะ สองลบด้วยศูนย์ก็เหลือสอง หกลบด้วยห้าเหลือหนึ่ง แล้วก็ดึงห้าลงมา ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะอ่ะต่อไปนะคะก็คือ ยี่สิบห้า คูณอะไรแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ อันนี้มันจะมีลงตัวเลยก็คือ ยี่สิบห้า คูณห้า ยี่สิบห้า คูณห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นตรงนี้ลบกันก็จะเหลือเป็น ศูนย์ ข้อนี้ก็จะไม่มีเศษใช่ไหมคะ คำตอบของเราก็คือ หกสิบห้า อ่ะดังนั้นนะคะ พ่อค้าผลไม้เนี่ยซื้อสับปะรดได้ หกสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็นำคำตอบนี้ไปตอบได้เลยนะคะ เวลาตอบก็ตอบว่าพ่อค้าผลไม้ซื้อสับปะรดได้ หกสิบห้า กิโลกรัม ต่อไปนะคะในขั้นสุดท้ายก็คือการตรวจสอบคำตอบนะคะ การตรวจคำตอบในวันนี้ครูจะให้นักเรียนตรวจโดยการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณแล้วก็การหารนะคะ ก็คือ การตรวจคำตอบนะคะ ที่เคยได้สอนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงแรกๆนะคะ ถ้าเรามีผลหารนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยการนำตัวหารคูณกับผลหารนะคะ ถ้าได้เท่ากับตัวตั้งก็จะถูกต้อง ดังนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวหารก็คือ ยี่สิบห้า คูณกับผลหารก็คือ หกสิบห้า นะคะ ก็จะมาทดข้างๆนะคะ ยี่สิบห้า คูณกับ หกสิบห้า ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า คูณ สอง ได้ สิบ ทด สอง เป็น สิบสอง อย่าลืมใส่ ศูนย์ ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ ใส่ ศูนย์ ทด สาม หก คูณ สอง ได้ สิบสอง บวกกับ สาม เป็น สิบห้า แล้วก็นำมาบวกกันนะคะ ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า สอง บวก ศูนย์ ได้ สอง หนึ่ง บวก ห้า ได้ หก แล้วก็ดึง หนึ่ง ลงมานะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ อ่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ถ้าตัวตั้งกับผลลัพธ์ของตัวหารคูณกับผลหารเท่ากันนะคะ คำตอบของเราในข้อนี้ก็จะถูกต้องนั่นเองในหน้านี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการหารแบบ สอง ขั้นตอนนะคะ เริ่มดูกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งนะคะ ครูมีลูกชุบจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น แจกให้นักเรียน ห้า ห้อง ห้องละเท่าๆกัน แต่ละห้องมีนักเรียน สามสิบเจ็ด คน นักเรียนแต่ละคนจะได้รับลูกชุบคนละกี่ชิ้น อ่าในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ เราก็จะทำการอ่านโจทย์เสร็จแล้วก็วิเคราะห์โจทย์นะคะ วิเคราะห์โจทย์เพื่อให้ได้อะไรคะ เพื่อให้ได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ในข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ครูมีลูกชุบจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะแจกให้นักเรียนนะคะ ทั้งหมด ห้า ห้อง ห้องละเท่าๆกันนะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนไปว่าแจกให้นักเรียน ห้า ห้อง แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ในส่วนที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยก็คือเขาจะแบ่งให้นักเรียนแต่ละห้องเนี่ยเท่าๆกันใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยจะมีนักเรียนทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะคะ แต่ละห้องมีนักเรียน สามสิบเจ็ด คน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ในข้อนี้โจทย์ถามว่านักเรียนแต่ละคนจะได้ลูกชุบทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ ในขั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นการวาดแผนภาพนะคะ เราก็จะเริ่มวาดนะคะ จากขั้นแรกเลยก็คือ ตอนแรกเนี่ยครูมีลูกชุบใช่ไหมคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น เราจะแจกให้นักเรียนทั้งหมด ห้า ห้องนะคะ อ่ะ ขั้นแรกก็คือเราจะวาดจำนวนห้องนะคะ ก็จะวาดเป็นภาพสี่เหลี่ยมทั้งหมด ห้า ภาพนะคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมแต่ละภาพเนี่ยจะแทนจำนวนห้องนะคะ หนึ่งห้องนะคะ อันนี้ก็คือห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่ แล้วก็ห้องที่ห้านะคะ ในทุกๆห้องเนี่ยครูจะแบ่งลูกชุบให้เท่ากันนะคะ ซึ่งตอนนี้มีลูกชุบทั้งหมดกี่ชิ้นคะ มีลูกชุบทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ อ่ะ เราจะแบ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นเนี่ยให้ทั้งหมด ห้า ห้องนะคะ อ่ะ ในขั้นแรกหมายความว่านักเรียนจะต้องดูก่อนว่าใน ห้า ห้องเนี่ยจะได้ห้องละกี่ชิ้นนะคะ หมายความว่าเราต้องหาก่อนนะคะว่าในแต่ละห้องเนี่ยจะได้คนละกี่ชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องหาในขั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปในขั้นที่สองนะคะ ขั้นที่สองก็คือเมื่อเราได้คำตอบจากขั้นที่หนึ่งแล้ว เราจะต้องนำมาหาต่อนะคะ อ่ะ สมมุติว่าครูจะวาดภาพออกมานะคะ หนึ่งแท่ง ซึ่งภาพนี้นะคะ ครูจะแทน หนึ่งห้องนะคะ ครูจะแทน หนึ่งห้อง ก็คือจะเป็นรูปเดียวกันกับรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปเดียวกันเลย อาจจะแทน หนึ่งห้อง ซึ่งเราจะนำมาแบ่งเป็น สามสิบเจ็ด ส่วนนะคะ เพราะว่ามี สามสิบเจ็ด คน อ่ะ เดี๋ยวครูจะวาดเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ อีก สามสิบเจ็ด ภาพ เนื่องจากจำนวนเยอะนะคะ ครูก็เลยวาดแบบย่อเอานะคะ ก็คือในภาพสุดท้ายเนี่ย ตรงนี้จะเป็น สามสิบเจ็ด นะคะ จากแผนภาพนี้นะคะ ก็จะได้ว่าแต่ละห้องเนี่ยมี สามสิบเจ็ด คนนะคะ จะได้ลูกชุบคนละกี่ชิ้นนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องหานะคะ มี สอง ที่ก็คือตรงนี้นะคะ ในขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในขั้นที่สองนะคะ ขั้นแรกก็คือนักเรียนต้องหาว่าแต่ละห้องเนี่ยได้กี่ชิ้น ในขั้นที่สอง แต่ละคนได้กี่ชิ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ จากแผนภาพนะคะ จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงนะคะ อ่ะ ขั้นแรกก็คือ ตอนแรกเนี่ยมี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นใช่ไหมคะ จะแบ่งแต่ละห้องนะคะให้เท่าๆกัน การแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แน่นอนว่าเป็นการหารนะคะ แบ่งกี่ห้องคะ แบ่ง ห้า ห้องนะคะ ก็คือนำไปหารด้วย ห้า นะคะ อันนี้ในวงเล็บนะคะ จะเป็นขั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปในขั้นที่สองก็คือจากแผนภาพเลยนะคะ เมื่อเราได้คำตอบตรงนี้นะคะ ให้เรานำมาหารต่อนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือจำนวนที่ได้ในแต่ละห้องนะคะ แล้วเราต้องแบ่งให้นักเรียนในห้องของเราอีก สามสิบเจ็ด คนนะคะ แบ่งให้เท่าๆกันอีก แปลว่าเราจะต้องนำไปหารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ในขั้นที่สองจะหารด้วย สามสิบเจ็ด นะคะ ก็คือหารด้วยจำนวนของนักเรียนนะคะ อ่ะ แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปก็จะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนตามประโยคสัญลักษณ์นี้เลยนะ อ่ะ ในบรรทัดแรกนะคะ ก็คือครูมีลูกชุบนะคะ ครูมีลูกชุบจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น ต่อไปก็คือแจกนักเรียน ห้า ห้อง แจก ห้า ห้อง ห้องละเท่าๆกันใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการหาว่าแต่ละห้องเนี่ยจะได้ลูกชุบกี่ชิ้นนะคะ ก็คือส่วนของในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปหาคำตอบนะคะ วันนี้ครูจะใช้เป็นการหารสั้นนะคะ หรือใครชอบหารยาวก็หารยาวก็ได้นะคะ มาเริ่มหารกันเลย ห้า นะคะ นำไปหาร สิบสี่ นะคะ ห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ สิบสี่ ก็จะเป็น ห้า คูณ สอง นะคะ ได้ สิบ เพราะว่าถ้าเป็น ห้า คูณ สาม สิบห้า เนี่ยจะเกินนะคะ อ่ะ สิบสี่ ลบด้วย สิบ ก็จะเหลือเป็นเศษ สี่ นะคะ ต่อไปนะคะ ห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ สี่สิบแปด ก็จะมีเป็น ห้า เก้า นะคะ ได้ สี่สิบห้า ใส่ เก้า นะคะ แล้วก็นำ สี่สิบแปด ลบด้วย สี่สิบห้า ก็จะเป็นเหลือ สาม นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบ นะ ห้า คูณอะไรได้ สามสิบ ก็คือ ห้า คูณ หก นะคะ อ่ะก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบหก ดังนั้นนะคะ แต่ละห้องเนี่ยจะได้ลูกชุบ ห้องละ สองร้อยเก้าสิบหก ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้แล้วว่าแต่ละห้องเนี่ยได้ สองร้อยเก้าสิบหก ชิ้น เราจะนำ สองร้อยเก้าสิบหก ชิ้นเนี่ยไปแบ่งให้นักเรียน สามสิบเจ็ด คนนะคะ อ่ะเราก็จะเขียนว่าแต่ละห้อง มีนักเรียน สามสิบเจ็ด คน แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็น เขียนนะคะในสิ่งที่โจทย์ถามก็คือนักเรียนแต่ละคนจะได้ลูกชุบคนละ เราก็จะนำ สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ไปหารด้วย สามสิบเจ็ด ก็จะมาทดด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ อ่าในครั้งนี้ครูจะทดเป็นหารยาวนะคะ อ่ะเราก็มาเริ่มหารกันเลยนะคะ ก็ สองหลักแรกก็หารไม่ได้นะคะ ไปดูที่ สาม หลักเลยนะคะ ก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบหก ทีนี้เราก็ต้องดูว่า สามสิบเจ็ด เนี่ยคูณอะไรแล้วได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ หรืออาจจะได้ใกล้เคียง หรืออาจจะได้พอดีนะคะ ก็อาจจะใช้การประมาณเอาก็ได้นะคะ อ่ะครูก็จะ ลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สมมุติว่า เราประมาณเอานะคะ ถ้าเรานำไปคูณกับ สิบ นะคะ มันก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ แปลว่ามันต้องน้อยกว่า สิบ ฉะนั้นครูก็จะใช้เป็น เก้า นะคะ อ่ะเมื่อลองคูณด้วย เก้า มันก็จะเป็น เจ็ด คูณ เก้า ได้ หกสิบสาม นะคะ ใส่ สาม ทด หก เก้า คูณ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ บวกอีก หก เป็น สามสิบสาม อ่ะอันนี้ก็จะไม่ได้นะคะ ก็จะลดลงไปเป็น แปด นะคะ แปด คูณ เจ็ด ได้ ห้าสิบหก ใส่ หก ทด ห้า แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ บวกกับ ห้า เป็น ยี่สิบเก้า นะคะ อ่ะถ้านำไปคูณ แปด ก็จะได้พอดีเลย อ่ะดังนั้นในข้อนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบแล้วก็คือ แปด นะคะ ฉะนั้นนะคะในข้อนี้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะได้ลูกชุบคนละ แปด ชิ้น นะคะ อ่ะก็จะนำไปเขียนตอบ เวลาตอบก็จะตอบว่านักเรียนแต่ละคนได้ลูกชุบคนละ แปด ชิ้น แล้วก็ในขั้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของการตรวจสอบคำตอบนะคะ ในข้อนี้ไม่มีเศษเนาะ ถ้าไม่มีเศษนะคะ ให้เราให้เรานำผลหารคูณกับตัวหาร แล้วถ้าเกิดว่าได้เท่ากับตัวตั้งก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้ตรวจสอบยังไงนะคะ เราจะตรวจสอบทีละขั้นนะคะ อ่ะขั้นแรกเราก็จะ ตรวจสอบว่า ตรงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นผลหารนะคะ แล้วก็ตัวหารจะเป็น ห้า นะคะ ถ้าได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะ แล้วก็จะนำเป็น สองร้อยเก้าสิบหก คูณกับ ห้า นะคะ ห้าคูณหกได้ สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม เก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้า บวกสามเป็น สี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่ ห้าคูณสองได้ สิบ บวกกับสี่เป็น สิบสี่ นะคะ อ่า ในตรงนี้ก็จะเท่ากันเนาะ เท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นในขั้นแรกเนี่ยถูกแล้ว หนึ่ง นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตรวจสอบในขั้นที่สอง ในขั้นที่สองมีอะไรบ้าง ในขั้นที่สองก็จะมีผลหารนะคะ ผลหารเป็นเท่าไหร่ เป็น แปด นะคะ กับตัวหารเป็น สามสิบเจ็ด นะคะ ให้คำนวณออกมานะคะ นำมาคูณกันแล้วเนี่ย ได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบหก ก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะ ก็จะมาลองคิดดูนะคะ ในข้อนี้จะเป็น แปด คูณกับ สามสิบเจ็ด เจ็ดคูณแปดได้ ห้าสิบหก ใส่หกทดห้า แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ บวกกับ ห้า เป็น ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยเก้าสิบหก อ่ะ ก็จะตรงกับตัวตั้งนะคะ ฉะนั้นในขั้นที่สองเนี่ยคำตอบเราก็จะถูกต้องเหมือนเดิม อ่ะ ในข้อหนึ่งก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ